เข้าสู่ปีใหม่แบบนี้ นายกรัฐมนตรีบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้องเป็นปีแห่งการปรับโฉมประเทศไทย เราต้องก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ แล้วนะคะ โดยเฉพาะถ้าไปเจาะดูในกลุ่มการทำธุรกรรมทางการเงิน รัฐบาลเนี่ยพยายามรณรงค์ให้ประชาชนทำธุรกรรมการเงินแบบออนไลน์ผ่านทางสมาร์ทโฟนนะคะเพื่ออะไรเพื่อจะได้ลดปริมาณเงินสดในระบบ เพราะเขาบอกว่าตอนนี้ปริมาณเงินสดในระบบของไทยนั้นมีสูงมากจริง ก็ต้องไปเริ่มกันนะคะ ธนาคารของรัฐกันก่อนเลยนะคะ อย่างแอปพลิเคชัน MyMo ค่ะ เป็นของ Mobile Banking ทางธนาคารออมสินเขาจะทำขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าทำธุรกรรมทางการเงินได้ทุกประเภท ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่าน Wi-Fi หรือว่า สามจี ก็ได้ เขาบอกว่าแอปพลิเคชันนี้ออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย
ลูกค้าท่านจะมาใช้บริการ
มีความปลอดภัยสูง
ท่านสามารถจองเราเรียกว่าจองสล็อตคิวล่วงหน้ามาได้เลยนะครับว่า
ก็นับเป็นนวัตกรรมใหม่ของธุรกรรมทางการเงินที่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง
ท่านจะมาถึงกี่โมงนะครับเราจะมีสล็อตหนึ่งเนี่ยประมาณสิบห้านาทีที่จะให้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินกู้เงินฝากหรือแม้กระทั่งช่วงสิ้นเดือนซึ่งมาชำระหนี้เงินกู้จากนี้ไปเนี่ย
ของบรรดาสถาบันการเงินนะคะโดยเฉพาะ ธนาคารและก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ ที่จะต้องปรับตัวกันแล้วล่ะค่ะให้มันสอดรับกับเทคโนโลยีและก็ความต้องการของลูกค้าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ เช่นเดียวกันนะคะกับธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ แม้จะเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ แต่เขาบอกว่าปัจจุบันนี้ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า หรือที่เรียกกันว่า Smart Service ค่ะ ก็นำร่องไปแล้วในส่วนของระบบจองคิวผ่านสมาร์ทโฟน ก็เพื่อรองรับการเข้าสู่ไทยแลนด์ยุค สี่จุดศูนย์ นั่นเอง ตอบสนองนโยบายของรัฐอย่างเต็มที่ ความพร้อมของธนาคารอาคารสงเคราะห์ในการให้บริการธุรกรรมทางการเงินแบบออนไลน์จะมีมากน้อยแค่ไหน ไปฟังการให้สัมภาษณ์ของกรรมการผู้จัดการธนาคารค่ะ
เวลาที่ลูกค้าท่านจะมาใช้บริการของเราเนี่ยท่านสามารถจองเราเรียกว่าจองสล็อตคิวล่วงหน้ามาได้เลยนะครับว่า
ค่ะ อ๋อ
ท่านจะมาถึงกี่โมงนะครับเราจะมีสล็อตหนึ่งเนี่ยประมาณสิบห้านาทีที่จะให้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินกู้เงินฝากหรือแม้กระทั่งช่วงสิ้นเดือนซึ่งมาชำระหนี้เงินกู้จากนี้ไปเนี่ยท่านสามารถคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของแบงก์เนี่ยผ่านสมาร์ทโฟนแล้ว
โอ้โห
นะครับก็คือว่า
คล้ายๆอารมณ์เหมือน FaceTime คุยกันอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ใช่เลยคือท่านท่านดิวเข้ามาเราจะมี assign account เป็น loan officer account ของท่านนะครับท่านก็คุยว่าท่านอยากจะต้องการได้บ้านที่ไหนต้องการมีรายเอกสารรายได้หลักฐานอะไรก็
ค่ะ
ง่ายๆคือถ่ายรูปแล้วก็
ส่งมา
ส่งมาผ่านไอ้พวกสมาร์ทโฟนเหล่านี้นะครับคือเรายังเรายังคงความเป็นแบงก์อยู่นะครับแต่ว่าแบงก์รัฐด้วยแต่เราใช้
ค่ะ ค่ะ
service ด้วยอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับก็คือรองรับไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการธุรกิจก่อสร้างก็ยอมรับนะคะว่า ในปีนี้ค่ะต้องเร่งปรับตัวแม้ว่ากลุ่มธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง วัสดุก่อสร้างแล้วก็โลจิสติกส์ต่างก็ได้รับอานิสงส์จากเม็ดเงินของโครงการเมกะโปรเจกต์ของรัฐ แล้วก็มีแนวโน้มเติบโตแต่เขาบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยทรายซึ่งเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของงานก่อสร้างยังคงขาดแคลน ก็ทำให้ราคาก่อสร้างปรับตัวสูงขึ้นอีกร้อยละห้าถึงร้อยละสิบแต่ว่าผู้ประกอบการก็ต้องนำเอาเทคโนโลยีนะคะมาเข้ามาช่วยในการผลิตเพื่อสามารถแข่งขันในตลาดได้ แล้วก็เพิ่มคุณภาพผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบสนองความพอใจของลูกค้าค่ะ
อย่างบริษัทผมเนี่ยทำพวกชิ้นส่วนสำเร็จรูป ก็จะต้องปรับตัวให้ชิ้นส่วนสำเร็จรูปเนี่ยมีความหลากหลายขึ้น แล้วก็ชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์คอนกรีตต่างๆเนี่ยจะต้องดีไซน์ให้ สะดวกรวดเร็ว สามารถก่อสร้างบ้านเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใช้แรงงานเยอะ ใช้เครื่องมือเครื่องจักรเป็นหลัก แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนสำเร็จรูปด้านคอนกรีตด้านคานด้านเสาเข็มเนี่ยสามารถก่อสร้างบ้านหรือว่าอาคารต่างๆเนี่ยให้เสร็จภายในไม่ไม่กี่สัปดาห์ครับอย่างอย่างบริษัทผมเนี่ยทำพวกชิ้นส่วนสำเร็จรูป ให้ชิ้น
ส่วนทางด้านของพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำการพัฒนาคนเพื่อรองรับนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ค่ะหรือการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนประเทศโดยนวัตกรรมภูมิปัญญาแล้วก็เทคโนโลยียกระดับให้ประเทศไทยมีรายได้สูงขึ้นในการสร้างคนไทย สี่จุดศูนย์ ให้สอดรับกับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็นับว่าเป็นวาระที่ให้ความสำคัญในทุกระดับตั้งแต่กลุ่มของนักเรียนนักศึกษากลุ่มเกษตรกรผู้ใช้แรงงานภาคธุรกิจอุตสาหกรรมแล้วก็ประชาชนทั่วไปค่ะก็ตั้งเป้านะคะว่า หก เดือนเนี่ยการรับรู้จะดีขึ้นเพื่อนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในระยะต่อไปนะคะก็บอกว่าช่วยกันสร้างชาติในทุกกลุ่มทุกสาขาอาชีพนะคะเพื่อผลักดันไปสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ค่ะ แต่ถ้าพูดถึงการสร้างชาติแล้วคุณผู้ชมคะภัยพิบัติทางธรรมชาตินี่ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคสำคัญด้วยเหมือนกันอย่างพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างตอนนี้หลายจังหวัดประสบกับปัญหาน้ำท่วมหนักนอกจากนั้นแล้วกรมอุตุยังประกาศเตือน สิบสอง จังหวัดให้ระวังอันตรายจากปริมาณฝนที่จะตกสะสมในช่วงนี้ด้วยจะมีจังหวัดไหนบ้างที่เป็นจังหวัดที่ประสบภัยอย่างหนักณเวลานี้และจังหวัดไหนที่ต้องเฝ้าระวังช่วงหน้ากลับมาติดตามกับครบวันครบข่าวค่ะ
Hello Yellow.